นี่ครับ นี่มันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยว ติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะทำเมนูอะไรก็ต้องติดตามครับ เดี๋ยวจะ ย่าง ปิ้งย่างแล้วมั้งเนาะเนี่ยแบบง่ายๆครับ ทำน้ำจิ้มแซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆเนาะติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ นี่ครับ สวัสดีตอนค่ำเนาะนี่ได้เมนูเด็ดครับ นี่จะย่างเป็นตัวเลยเนาะ นี่ปลาไหลย่างเป็นตัวเลย แล้วก็ฉีก เนาะ ย่างเป็นตัวหมักเกลือย่างเนาะปลาไหลย่างเกลือเนาะ อันนี้ปลาดุกยักษ์ จับได้พร้อมกันนะครับ จับปลานอกน้ำ อันนี้ปลาไหลตัวเล็ก ที่เราเอามารุ่นก่อนก็เลย แช่ตู้เย็นไว้เลย นี่ ตัวที่เราทำกินก็3ตัวนี่แหละครับ เฮ้ยแช่ตู้เย็นไว้นะเนาะ ย่างตัวเดียวละมั้ง นี่ย่างไว้เลย จะย่างไว้เลย3ตัวนี่แหละ อันนี้ก็ปลาดุกนี่ก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ ส่วนที่ตัวเป็นๆเนาะเพิ่งได้ตอนหัวค่ำเนาะ นี่ตอนที่เราไปหว่านแหได้ไซส์เดียวกันไซส์ใหญ่เนี่ยนี่หว่านแหได้ปลากับปลาเอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว อันนี้ก็ จับตอนเที่ยงเหมือนกันจากคลิปที่แล้วเนาะ ตามชมดูได้ครับ ปลาไหลนอกน้ำ นี่ครับ คลิป ต่อไปก็หว่านหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ หว่านแหได้ปลาไหลเนาะ หว่านแหได้ปลาไหล ส่วนนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาไปย่างครับเนี่ย เดี๋ยวทำการชำแหละปลานี้เก็บไว้เดี๋ยวจะย่างเกลือเลยเนาะ ย่างแบบบ้านๆเนาะ เราไม่ได้ ปาด เราไม่ได้หั่นเป็นชิ้นเดี๋ยวเลือดมันออกเนาะ เลือดมันมี แบบว่ามันมีกลิ่นคาวเนาะ ปลาไหลทุกตัวมันต้องมี กลิ่นคาวเลือดเนาะ ต้อง ถ้าเอาไปผัดเผ็ดหรือต้มเปรตต้มเปรตเอาต้มเป็นตัวแบบนี้ ถ้าผัดเผ็ดมันจะมีเลือด ต้องใช้เครื่องแกงเยอะ เลยเราไม่ได้ทำเราต้องย่างเอาแบบนี้แหละครับย่างเป็นตัว ใส่นี่ย่างไม่ได้แล้วเนาะ หาเหล็กย่างก่อน ติดตามครับก่อไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย เตาถ่านของเรา ว้ายเหล็กย่างเราดินี่ทะลุ โอ้โห สนิมกินแล้ว ทับซ้อนอย่างนี้ละมั้ง โอ้อันนี้ก็สนิมกินเราไม่ได้ซื้อ เหล็กย่างมา ไปติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ ปลาไหลย่าง ใส่เกลือก่อนเนาะ3 ตัวเลยปลาดุกก็เอาไปเก็บแล้ว หมักเกลือย่าง ทำน้ำจิ้มเอา เอาไปย่างกันครับ ใหญ่ก่อนเนาะ นี่ โอ้โหเป็นวงเป็นวงเลย เหล็กย่าง ที่เราตากปลาทุกวัน เอามา เต็มเลย โอ้โหบานแล้วบานแล้ว บานแล้วบานแล้วขัดไว้หน่อย โอ้บานแล้วบานแล้ว เอาบานแล้ว โอ้ โห ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ขัดไว้หน่อยเนาะ ไปตามครับปลาไหลย่างแซ่บๆ เอาเหล็กย่างใหญ่มา มันบานนะ ทำไมมันบานอย่างนี้ ตัวคีบปลาก็ กินง่ายแบบเนี้ย เดี๋ยวว่างๆจะผัดเผ็ดเนาะ แต่กินเมนูนี้ไปก่อนผัดเผ็ดก็ ต้องมีกลิ่นคาวเลือดเนาะถ้าผัดเผ็ด ต้องใช้เครื่องเยอะ เราไม่มีเครื่องแกงเนาะ ก็เลยทำแบบนี้เอาเลย ย่างแล้วก็ย่างเกลือหอมๆแล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริก นี่ครับ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนครับ ไป ตามครับ โอ้โห ยากที่จะสุกนะ ตัดเป็นท่อนๆ เลยครับ ตัดเป็นท่อนๆ เลยครับเนี่ย กี่ท่อนนะ หนึ่งท่อน สองท่อน สามท่อนแล้วมั้งเนาะ สามท่อนเนาะ ตัดได้ไหมเนี่ย ต้องเอากรรไกรเนาะ เลือดยังไม่แห้งเลย เห็นเลือดไม่ได้เนาะ เดี๋ยวติด ต้องเอากรรไกรเนาะ ตัดมาสามท่อนเนาะ ย่างไม่สุกหรอกตัวใหญ่ เพราะว่าเตามันเล็ก เตามันเล็ก ปลาไหลมันใหญ่ ย่างไม่ได้ เนี่ย ขนาดนี้ก็พอได้อยู่ เวลาเราขุดเป็นวงเป็นวง มันยืดออกนะมันเนี่ย มันยืดออก อันนี้ตัวเล็กก็เริ่มสุกแล้วครับเนี่ย ตัวเล็กเริ่มสุกแล้ว ตัวเล็กเริ่มสุกแล้ว ครับ ขดได้แล้วเนาะ ขดแล้ว มาตามครับ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกินเนาะ แซ่บๆ ครับ ไง สับเป็นท่อนๆ เลย ยังไงก็ย่างไม่สุกเนาะ ตัวใหญ่ โอ้โห ก็ประมาณนี้แหละครับนี่ โอ้ สับเป็นท่อนๆ เหมือนเดิม <laughs> ย่างไม่สุกตัวใหญ่เนาะ ไซส์โล แซ่บๆ ครับ ต้องใช้เวลาครับ FC ทุกคนกว่าจะได้กินเนาะ ถ้าเอาไปผัดเผ็ดก็เสร็จไปตั้งนานแล้ว แต่เราไม่มีหางเครื่องเนาะ เราไม่มีเครื่องปรุง ก็เลยเราทำแบบนี้ครับ FC ทุกคน สุกแล้วครับ ย่างปลาไหล ปลาไหลย่างเกลือ สุกแล้วครับ FC ทุกคน ดู ฉีก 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 ยกไปอยู่ในถ้วยเลยครับ แซ่บๆ แบบนี้ครับ ของชอบของมัก คงจะเต็มถ้วยเนาะ คงจะไม่กินหมด คงจะกินหมดละมั้ง คอยดูครับ FC ทุกคน เขาจะกินหมดไหม นี่ครับ ก็นะครับ FC ทุกคน อยู่หากินแบบบ้านๆ ข้าวมาก็มาย่างกิน กินแบบบ้านเนาะ ตัวใหญ่มันย่างเป็นชั่วโมงเลยครับเนี่ย กว่าจะสุก ดูสีสัน ปลาไหล ตัวดำไปหน่อยเนาะ เพราะว่ามันสีน้ำ
ไอ้แคนกับใบหู
ปลาไหลนอกน้ำ ปลาไหลนอกน้ำ เราไปหว่านแหมาก็ผมได้ขนาดนี้แล้วครับ แซ่บๆ ครับ อันนี้ก็ลูกชิ้นทอด นี่ตำพริกขี้เมาเนาะ นั่นปลาทูนึ่ง โอ้ ปลาทูเค็ม ลูกชิ้นทอด น้ำจิ้ม กินข้าวด้วยกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตักข้าวนะครับ ให้แม่กินก่อนเนาะ ตัวใหญ่ขอให้แนะนำว่าเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ผัดเผ็ดหรือว่าทอดเนาะ ย่างนี่ ย่างมันสุกเหมือนกัน แต่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนาะ กว่าจะสุกถึงขนาดนี้ เนี่ย มันไม่ไหม้นะเนี่ย แต่มันดำเฉยๆ ดำมันสีน้ำครับ ตัวเล็กก็ดำเหมือนกัน ยุ กินข้าว แซ่บๆ ครับ สวัสดีครับ ใส่มะนาวหน่อยเนาะ กินข้าวด้วยกันครับ
เดี๋ยว
ปลาไหลย่างเกลือ